We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday.
This is your birthday song.
Celebration all night long.
May all your dreams come true.
We sing all together. Happy birthday to you.
Happy birthday celebration. Party night, feel the vibration. Lights are bright, we're feeling alright. We're dancing till the morning light. Happy birthday celebration. Everybody get
ขอสุขเถิดทั้งใจกาย คิดใจ ให้สมหมายอายุมันขวัญยืนเอ่ยวันเกิดตรงกับวันนี้ ขอโชคดีมีสุขตลอดไป คิดหวังจะทำอะไร คิดหวังจะทำอะไร ได้ดังใจมีสุขทุกประการ วันเกิดตรงกับวันนี้ ขอโชคดีมีสุขตลอดไป คิดหวังจะทำอะไร คิดหวังจะทำอะไร ได้ดังใจมีสุขทุกประการ Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาเลยนะ
Happy birthday to you, and may all your dreams come true.
ให้มีเงินมีทอง สุขสบาย
สุขภาพ
สั้นๆได้ความหมาย
โชคดีมีชัย
We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy.
เรา จงมีแต่ความสุขความเจริญ พยายามรักษาสุขภาพ ให้แข็งแรง แล้วก็ กินกระเทียมปั่นเม็ดไปเอา ปีเด็กคงใจอยู่ไม่ต้องนั่นแหละน้ำส้มมีแหละกิน มันจะได้อย่างน้อยๆมันจะได้บรรเทา ไปสักนิดนะ เกี่ยวกับการหายใจเกี่ยวกับระบบนะครับแล้วก็ให้มีความสุขมากๆ
ครับ
พี่ก็ขออวยพรในน้องเรา มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปห่างไกลจากภัยอันตรายทางปวง แล้วก็ให้รักษาสุขภาพ แบบที่พี่จันว่าที่พี่ทำว่าให้ไปเอามากินไม่ต้องเกรงใจทำเพื่อให้ครอบครัวเราแล้วก็เพื่อน้องเราให้ไปเอาได้เลยค่ะก็รักน้องเราตลอดค่ะ
This is your birthday song.
Celebration all night long.
May all your dreams come true.
เป็นวันที่ดีสำหรับน้องเรานะเนื่องในวันนี้พี่ก็ครอบครัวพร้อมเลยพี่ยัน ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยปกป้องพิทักษ์รักษา ให้ครอบครัวของเราน้องเราประสบความสำเร็จในชีวิต สุขภาพแข็งแรง รักษาสุขภาพให้ดีที่สุด เราเป็นหัวหน้าครอบครัว อยากกินหมากๆเนาะ
กินไม่มากไม่มาก
โอเคโอเค
ครับคงไม่คุยเลยมากปีได้คุยไปแล้วเขามีนิดเดียวว่านึกอะไรไม่ออกบอกพี่สาวพี่ยันแล้วก็พอ
ยินดี
We sing all together. Happy birthday to you.
It's a perfect motivation. Feel the vibe, enjoy the fascination. All your friends.
เรียกในนามเป็นผีอายุมากตามจริงเป็นดองกับในเรา
ผู้น้อง
ผู้น้องปีในฐานะอายุมากนะเป็นปีสมขอทุกคนให้เรามีอายุมันรุ่งเรื่องในชีวิตทางครอบครัวเนี่ยนะทำอะไรก็ให้รุ่งเรื่องให้ก้าวหน้าไปข้างหน้าที่ว่าทำที่ถูกต้องในตรงนั้นนะไม่มีอะไรมากตรงนั้นที่ตรงเล็ก
Happy anniversary, hold you tight. It's a perfect situation. Hale and hearty, what a combination. Once again, this is your night, and everyone feels right.
Happy birthday to you. And may all your dreams come true.
วันนี้ก็เป็นวันเกิดของคุณพ่อเฉลา ก็ขออวยพรให้พ่อเฉลาอายุยืนนาน อยู่กับลูกๆไปนานๆ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกๆไปก่อน
หายใจแรง
นี่ก็เป็นตัวแทนพี่เพชรที่เป็นห่วงตลอด พี่น้องของเราสองคนเป็นห่วงพ่อตลอด ครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ วันคล้ายวันเกิดของผม วันที่ 19 สิงหา ครับ ขอขอบคุณทุกคนที่มาอวยพรให้ผม สำหรับครอบครัวของลุงจันทร์ ป้าเล็ก ขวัญ เป็นครอบครัวใหญ่ เปรียบเสมือนครอบครัวของพ่อ ผู้เป็นพ่อ ครอบครัวที่สองอะ ลุงยัน ป้าสาว ครับ ก็เปรียบเสมือนครอบครัวของแม่ ซึ่งทั้งสองครอบครัวก็ได้ช่วยเหลือค้ำจุนครอบครัวของผมอยู่ มีอะไรเดือดร้อนอะไรก็มีครอบครัวพี่ๆ ครับ คนหนึ่งเปรียบเสมือนพ่อ คนหนึ่งเปรียบเสมือนแม่ ได้ปรึกษา ได้ช่วยเหลือแก้ปัญหาให้ครับ แต่สำหรับแม่ย่าครับ แม่ย่าก็ 89 ไอ้ 90 เป็นคุณแม่ย่า ก็ขอให้ขอบคุณแม่ย่ามาก ขอให้แม่ย่าจงอายุมั่นขวัญยืน อยู่กับลูกหลานไปนานๆ ครับ นอกจากนี้ก็มีพี่สมครับ เหมือนพี่ชายคนหนึ่งที่พากันนานนะ ก็ขอคำที่พี่สมอวยพรนี่จงสะท้อนกลับถึงพี่สม ขอให้พี่สมจงอายุมั่นขวัญยืน ได้สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ
เร่งดี เร่งดี
Sing to you, may all your dreams come always true. Happy birthday, sing to you forever and ever. Happy birthday, we sing to you. May all your dreams come always true. Happy birthday, we sing to you forever and ever.
This is your birthday song.
Celebration all night long.
May all your dreams come true.
We sing all together. Happy birthday to you.